กลิ่นไหมคะ ชอบไหมชอบเนาะอ่ะถ้าชอบนะคะ เราจะทาตามจุดต่างๆของร่างกายจุดสำคัญสำคัญนะคะ จุดแรกนะคะ รับครีมใส่
จุดแรกนะคะเราก็จะทาที่ขมับนะคะ ก็เอาครีมนะใส่ที่มือนะตรงหัวแม่โป้ง แล้วคราวนี้เราก็ทาไปที่ บนหัวได้เลยนะคะเราจะทาพร้อมๆกันเลยนะคะทุกคน แบบนี้เลยทุกคนได้ครีมแล้วเห็นไหมคะอันนี้เราก็จะเริ่มทาตั้งแต่จุดแรกนะคะ จ้านี่แบบนี้เลยนะที่หัวแม่โป้งแล้วเราก็ทาจุดแรกแบบนี้20ที จนครีมมันซึมเข้าในตัวเองแล้วนะคะ คราวนี้จุดที่2ก็จะนิ้วกลางกับนิ้วชี้นะแล้วก็ทาให้มันทั้งสองข้างนะติด มีครีมแล้วนะคะก็ใต้หูเราเลยนะคะทาถูแบบนี้จะทำให้น้ำเหลืองดีนะคะคนที่เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตนะคะก็จะ เขาเรียกว่า ทุเลาเบาคลายจากอาการที่เคยเป็นอยู่และก็ป้องกันสำหรับคนที่เป็นใหม่แล้วก็ตรงจุดคอเป็นเส้นเลือดของเรานะคะทาแบบนี้นะคะ สองข้างเลยทั้งซ้ายทั้งขวาตรงเส้นเลือดคอแล้วก็ตรงเขาเรียกว่าตรงข้อพับกับตรงที่แขนนะคะแล้วคราวนี้เราก็พอทาแล้วก็ตบตบตบแล้วก็ตรงข้อพับเข่านะคะ แล้วก็ข้อพับเข่ากับตรงเอ็นร้อยไหวนะทาเสร็จแล้วก็ตบตบตบอีกทีนึงนะคะตบสักประมาณ20ทีเพื่อให้เขาเรียกว่ากระตุ้นเนาะ เขาเรียกว่าให้ผิวของเราได้กระตุ้นและทำให้สุขภาพเราดีนั่นเองนะทุกคนทำพร้อมๆกันไป นะแบบนี้มันก็จะทำให้เราดีขึ้นแล้วหลังจากนั้นก็ปวดตรงไหนเราก็เป็นนวดตรงนั้นได้เลยนะคะตามที่เราปวดเลยนะฮะและเราจะใช้ Baby Oil ด้วยก็ดีเลยนะคะก็จะนิ่มเลยนะคะตรงนี้นะคะวันนี้หลังจากที่เราตบเราไปช่วยชาวบ้านนะคะในการนวดถ่ายถูนะคะแล้วก็จนเช้าก็ไปที่ตลาดด้วยนะคะ ไปเปิดตลาดให้กับชาวบ้านเนาะที่ปวดหัวเข่าปวดมานานไม่หายนะคะอย่างพี่สนิสาเนาะก็ปวดหัวเข่ามานานเนาะเช้านี้ก็ได้รับการทายาแล้วก็ ซื้อยาไปหลอดหนึ่งทาไปแค่แป๊บเดียวนะคะพี่สนิสาก็มารีวิวเลยนะว่าใช้ดีจริงๆใช้ดีมากเลยนะคะยังไม่ทันออกจากตลาดก็ทุเลาเบาคลายแล้วนะคะคุณป้าขายกล้วยปิ้งก็นะคะเป็นไตระยะ3ก็ออกมารีวิวนะคะออกมาทาแล้วก็บอกว่าถ้าดีเนี่ย จะออกไปแบ่งปันต่อเลยนะคะเนี่ยผลลัพธ์จากการที่เรานะคะพาชาวบ้านเนาะ สอนให้เขาทาเป็นนวดเป็นนะคะ แล้วทุกคนทำตามได้นะคะจากการที่เมยานะคะได้ออกมาแบ่งปันลงพื้นที่จังหวัดพิจิตรนะคะโอ้โหชาวบ้านช่วงเช้านะคะก็ขายได้เกือบ20 หลอดเลย
สวัสดีค่ะพี่สุนิสารู้สึกว่าเมื่อกี้เนี่ย ทาไปแล้วเนี่ยเบาเยอะไหม
รู้สึกเบาอะค่ะแต่เวลาเดินมันยังขัด
ไม่เป็นไรเพราะว่ามันมาเป็นมานานกว่าจะเราเป็นมาใช่ไหมอันนี้ครั้งแรกเองหนูอยากให้พี่อ่ะทาวันละนะ3-5 ครั้ง ตรงไหนนึกได้ปวดแล้วก็ทาแต่ต้องสูดดมก่อนตามวิชานะ แล้วทุเลาเบาใครแล้วอย่าลืมบอกต่อนะ
จ้าจ้ะ
โอเคขอบคุณค่ะ
เบานะใช้ได้เลย
ผลลัพธ์จากการออกบูธนะคะ แล้วก็ช่วงเช้าไปที่ตลาดนะวันนี้ก็ขายไปเกือบ 20 หลอดเลย แล้วก็มีคนบอกว่าใช้ดีจะไปบอกเพื่อนมาอีกเยอะแยะมากมาย ใครเห็นคลิปนี้แล้วอยากให้เราไปนวดที่ไหน ก็แจ้งมาได้กับคนที่ส่งคลิปนี้ให้คุณ ถ้าใช้ดีอย่าลืมบอกต่อกันนะคะ เพราะเป็นสะพานบุญแชร์คลิปนี้ออกไปรัวๆนะคะ